สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ คุณผู้ชมรายการ Cutie Kitchen ทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะมิ้นพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำเมนูสนุกสุดๆ และก็เข้ากับเทศกาลมากๆเลยละค่ะ นั่นก็คือเมนูพิซซ่าคริสต์มาสอันนี้นั่นเองนะคะ เป็นพิซซ่าหน้ากุ้งค่ะ มีหน้านะคะของคุณลุงซานต้าค่ะ แล้วก็น้องกวางเรนเดียร์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจที่จะดูเมนูอื่นๆในรายการของเรานะคะ สามารถที่จะไปดูได้ค่ะ โดยการ search YouTube นะคะ พิมพ์ Cutie Kitchen ค่ะ หรือว่าใน Instagram ค่ะ hashtag Cutie Kitchen นะคะ แต่ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าอยากที่จะไปดูเมนูนี้กันแล้วนะคะ ไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำพิซซ่าคริสต์มาสกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะเดมินนะคะ จะเอาแป้งพิซซ่าสำเร็จรูปนี้นะคะ มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ เราก็จะกดลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีพิมพ์แบบนี้นะคะ สามารถที่จะหาพิมพ์กลมๆเล็กๆอื่นๆนะคะ หรือว่าใช้นะคะที่เป็นฝาขวดก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้หน้าพิซซ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาทำไส้กันนะคะ ก็จะใช้กุ้งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซอสสปาเกตตี้นะคะ เราก็จะใส่ออริกาโน่ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ซอสสปาเกตตี้นะคะ ลงไป แล้วเราก็จะคลุก ให้เข้ากันนะคะ เนื่องจากว่ากุ้งนะคะ มันสุกง่ายค่ะ มิ้นก็เลยเลือกที่จะใช้กุ้งดิบนะคะ เพื่อที่เวลาที่เอาเข้าไปอบเนี่ย จะ ค่อยทำให้สุกอีกทีหนึ่งนะคะ เนื้อกุ้งเนี่ยจะได้ไม่ด้านเกินไปค่ะ มิ้นก็เริ่มที่จะเอามาใส่บนหน้าแล้วนะคะ เมื่อเราทำอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอบค่ะที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ เราก็จะวางหน้านะคะ ด้วยมอสซาเรลล่าขูดฝอยค่ะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเรานะคะจะต้องไปตกแต่งต่อนะคะ เพราะฉะนั้นมอสซาเรลล่าเนี่ยควรจะ ทำให้มัน คลุมให้ทั่วนะคะ ให้เห็นซอสมะเขือเทศน้อยหน่อย ตอนนี้นะคะพิซซ่าก็อบเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมิ้นนะคะจะมาแต่งหน้าค่ะ มิ้นจะแต่งเป็นหน้าซานต้าแล้วก็หน้ากวางเรนเดียร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าซานต้ากันก่อน มิ้นก็จะตัดส่วนเกินออกก่อนนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำกวางเรนเดียร์กันค่ะ มินก็จะเลือกชิ้นมานะคะ แล้วก็ตัดเหมือนเดิมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูคริสต์มาสพิซซ่าค่ะ